โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้เนี่ย ในเกม Grow a Garden ตอนนี้มีบั๊กลิง V2 หรือ V3 ไม่รู้เขา V เท่าไหร่กันแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แม่ง V เยอะเกิน โอเคนะครับก็ บั๊กนี้เป็นก็ ไม่เชิงว่าบั๊กใหม่นะครับ ก็เหมือนบั๊กเก่านะครับผมก็ตอนนี้เป็น V176 นะครับ ใน V176 นั้นเนี่ย มันก็ ใช้บั๊กเก่าได้อยู่นะแต่ไม่ได้แบบ เทรดแล้วมัน อะไรอย่างงี้นะ ก็คือบั๊ก มันก็เหมือนมันก็เป็นบั๊กเก่านั่นแหละก็แค่แบบเทรดให้ไม่ได้อะไรเงี้ย เทรดให้ ID ไก่ไปปุ๊บใช่ไหมทุกคนแล้วเราก็ลิงปล่อย ปุ๊บ ทีนี้เราให้ ID ไก่รับพอ ID ไก่รับแล้วเนี่ยมันจะเทรดไม่ได้เห็นปะมันจะขึ้นว่าเทรด fail you chrono อะไรสักอย่างอะสปูสปีดสปั๊บนั่นแหละทุกคนก็ประมาณนั้นเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนหรือถ้าใครยังไม่รู้หรือถ้าใครยังไม่ดูคลิปที่แบบคนอื่นทำอะไรเงี้ยแล้วมาเห็นคลิปผมอะไรเงี้ยก็มาดูได้นะครับ มันก็เป็นบั๊กเก่านั่นแหละมันไม่ใช่บั๊กใหม่นะครับทุกคน ก็เป็นบั๊กเก่านั่นแหละ แค่แจนเดลยังไม่ได้แก้นั่นเองนะครับทุกคนก็อย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราทำการ เอาลิงออกมาให้หมดก่อน เดี๋ยวเอาเป็นฟาร์มที่2นะฟาร์มที่2ผมไม่มีตัว เดี๋ยวเอาดีโลเรนโบว์เราเอาเข้าไปในสวนนะครับ ไหนวะ ปึ๊บ เอาเข้าไปเสร็จแล้วเพื่อให้เราดูง่ายๆนะครับ แล้วก็เอานกยุง เข้าไป เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาลิงทั้งหมดออกมาไว้ตรงนี้นี่นะเอาลิงออกมาโอเค นี่เอาลิงออกมาครบ8ตัวแล้วนะครับ ทุกคนให้เราเตรียม สิ่งนี้มานะครับ ก็คือตั๋วเทรดนะครับ ทุกคนตั๋วเทรดที่ซื้อได้ที่ร้านค้าใน เกียร์เลยนะครับ นี่ตั๋วเทรด พอเราลิงออกมาครบนะครับ ทีนี้ก็เอาตั๋วเทรดขึ้นมานะครับ แต่ก่อนที่จะเอาตั๋วเทรดให้ตัวไก่เรานะครับ ให้เราเอาลิงวางไว้ให้หมดก่อน1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว เดี๋ยวดูก่อนบอร์ดนะผมมีครบไหม อันนี้4โอเค เดี๋ยวเราทำทีละ4ตัวก็ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราปุ๊บเราก็เอาตั๋วเทรดให้ตัวไก่ ปึ๊บทีนี้เนี่ยให้เรา สลับส่วนนะครับ ปึ๊บ พอเราสลับส่วนเสร็จแล้วปึ๊บ ให้เราให้ตัวไก่รับเทรด พอตัวไก่รับเทรดเสร็จแล้วเราเอาลิงที่อยู่ในส่วนเมื่อกี้ที่เราเอาไว้ในส่วนเมื่อกี้เอาขึ้นมา เอาเทรดให้ตัวไก่ ไม่ใช่เอาขึ้นมา ปึ๊บ ปึ๊บนี่นะ4ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราให้เราสลับส่วน ปึ๊บ เราสลับส่วนมาเสร็จแล้วเราก็กด trade ได้เลยแต่ก่อนกด trade นะก่อนกด trade เราต้องให้ลิงอยู่ในบ่อให้หมดก่อนเสร็จแล้วเราก็กด trade นี่นะจำไว้นะทุกคน ดีโลผมนะดีโลผมนะ6 trade ปึ๊บ ปึ๊บนี่ยังไง6 6เหมือนเดิม นี่6เหมือนเดิมเป็นไง 6.30 นาทีนะครับผมถ้าเราจะทำอีกเราก็แค่เอาลิงวางอีก1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวนี่นะครับ วางครบ4ตัวโอเคนะครับนี่วางครบ4ตัวเสร็จแล้วเราก็ตัว trade ปึ๊บ เดี๋ยวให้ตัวไก่รับ trade หรือเราจะทำงี้ได้นะครับเนี่ยเราก็สลับส่วนไปปุ๊บ นี่ส่วนที่2ทีนี้ ลิงเราก็จะมาอยู่นี่ปุ๊บแล้วก็เอามาใส่ ปึ๊บ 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 แล้วก็สลับไปส่วนที่3นะครับเอ้ยส่วนที่2นะครับที่เราใส่ลิงเมื่อกี้ เสร็จแล้วก็ รอให้ลิงนั่งให้หมดรอเวลามันลด โอเคตอนนี้หมดแล้วให้เรากดได้เลยปึ๊บ confirm เสร็จแล้วนะครับนี่นะครับดีโลเนี่ยลิงหายหมดแล้วนะเนี่ยลิงหายหมดแล้ว นี่ ดีโลเราก็แบบตอนนี้4นาทีแต่ผมขอลองวางลิงอีกตัว มันจะจำกัด ผมว่าเหมือนมันจำกัดแค่7ยังไงก็ไม่รู้แฮะ เดี๋ยวลองดูตัวนี้นะ เป็น9โอ้ทำไมเป็นงั้นวะ โอเคถ้าเราใส่เพิ่มอีกนี่คือไม่ได้แล้วนะ ถ้าเราใส่เพิ่มอีกมันก็ไม่ลดแล้วนะทุกคน นี่เห็นไหมเห็นไหม มันก็ไม่ลดแล้วก็มีแค่นี้ แต่ถ้าเราอยากจะทำดีโลเรนโบว์ของเราเป็น1นาทีให้เราใส่พวก small toy กับ medium toy ไปนะครับ ตอนนี้ ID หลักผมไม่มีเดี๋ยวผมจะให้ ID ลองใส่ให้นะครับโอเคนะครับตอนนี้ผมใส่เรียบร้อยแล้วผมเอา ID ลองไปใส่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมลองวางกันเลย Mega Rainbow แล้วก็ Go นี่นะครับ แต่นกกระยุงผมยังไม่ได้ใส่นะนกกระยุงยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวมาดูดีโล Rainbow ก่อนเลย ดีโล Rainbow ตอนนี้คือ1นาทีนะเห็นปะเห็นปะ1นาทีเลยนะทุกคน เป็นไง1นาที แล้วก็ cooldown กระจาย cooldown แค่เท่าไหร่72วินาทีนะครับทุกคนแล้วก็ให้ 2,500 XP นะทุกคนแล้วก็มาดูดีโลโกนะครับ ดีโลโกตอนนี้เป็นไง1นาทีจุด11โอ้โห บั๊กนี้โคตรตึงอ่ะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ดีโล mega ดีโลธรรมดานะ แต่แค่ mega นะ 4 นาทีนะครับ แต่ดีโลธรรมดาก็ ถ้าใครมีดีโลทองกับดีโลลุงอันนี้ก็ดีนะทุกคน มันจะได้อันนี้ เป็นไง ดูกระจายกระจายเวลกระจายเวลจัดโคตรเร็วอ่ะกระจายเวลกระจายเวลนี่ยังไงมันให้ cooldown กันถ้ามันให้ cooldown อีกมันก็ limit กันอีก นี่ แล้วนกกระยุงอีกโอ้โห รัวๆเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โคตรตึงอุ้ยอุ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอุ้ยอุ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเป็นไงเป็นไงทุกคนก็ประมาณนี้นะครับบั๊กสำหรับบั๊กนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรหรือเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆ ให้ทุกคนดูนะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับทุกคนจุกรู